โอ้โห
ไปอ่ะ
เอาตักไป
เฮ้ย
เอากิน เอายัง เอาซอส
ซอสซอสซอสเนี่ย
เอาซอสอะไรครับ
ซอสเนี่ยซอสเนี่ย
มะเขือเทศ
นี่
โอเค
ซีกินเดี๋ยว
อ๋อเอาให้เจอกิน นี่พิซซ่าแท้ๆมันเป็นยังไง
<laughs>
ไอของเรานะมันต้องอย่างนี้
จะกาย
เฮ้ย แต่ว่าสั่งพิซซ่าอย่างเดียวแม่ง900ประมาณนั้น
ใช่490แต่มันถาดใหญ่
อันนี้อย่าง อะไรนะ
ไม่บอกว่า
ขอลองหน่อยนะ
ครับครับไม่
ครับ
เนี่ย
ไม่ได้
เฮ้ย
อู้บนนี้บนไหนวะ
เอามานี่กูเคยกินนะ
เฮ้ยมันหนักว่ะ
กูโดนไม่กินอะไรเลย
บ่ เออมึง
ใช้ผับ
ครับ
ใช้
มัน อะไรแล้ว
พับแบบไหน
มันบ่แข็ง
เฮ้ย
อย่างนี้
เฮ้ยก็จะพับแบบไหนเออแบบนี้
เออได้ก็ได้ แต่ว่าร้อนอยู่นะ
เหรอ
ร้อนละ
ยังต้องพับยามร้อนๆบ่
อืม
หรือว่าต้องพับยามเย็น
บ่เกี่ยว
แต่ว่าเรากินเบียร์นะ
เออ
ๆใส่ซอสบ่ เฮ้ย
ดี
อร่อยมากครับ
เล็กอะ
โอ้โหโคตรเลย
อ่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย อร่อย
เมาแล้ว
อ่ะ มันคิดที่ หล่น
ซีเนีย ซีเนียวะซีเนีย
ก็ดีกินก็ดีไม่ให้มาเยี่ยม
ยืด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 
อืม
ยืด
อร่อยอ่ะ
ซีดยืด
หาแคปชั่นไม่ได้แล้วชั่วโมงนึง
อ่ะทำไมนะมันหนอกเข้ากูไม่ได้อ่ะ รู้สึก
มีรูปแล้วก็มีแคปชั่น
ชีดยืนชีดยืด
ดูมันย้อยเลย
โอ้เป็นตาแซ่บคักเนาะ
เนาะ เดี๋ยว ไงเนี่ย เราเนี่ย
<laughs>
อ่ะคนกินดีเอาจ้ะ
ผมบ่แม่นไปหาพี่ตักย้านเลาอะแม่นหาแต่ชีวะอย่างเดียว
เดี๋ยวมาถือเรื่องเพราะว่าตัวจริง
เนี่ย
เออ
มาตรงปก
เออ
ไม่ได้กลัวอะไรกลัวไม่ตรงปก
หนุ่มโสดครับหนุ่มโสด
เออ
อะไรอะไร
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
อันนี้อะไรนี่กัน แล้วหอย
เออเออ แซ่บๆเออเอานำ เบียร์ลองอีก เอือก <laughs> กับมือ เอือก